ส้มตำกุ้งสดครับวันนี้ส้มตำกุ้งสด อันนี้แกะหัวเรียบร้อยแล้วครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ลงลงมาอีก แซ่บแน่นอนครับมากินกัน ไม่ต้องเห็นเล่นมากเออมาเด้อกินข้าว อืม นี่ ไป อืมอืมอืม
กินดิลองดูมันไม่ได้เผ็ด
เผ็ดแล้ว แซ่บไปแล้ว อืม ท่านผู้ชมก็หิวแย่อย่างนี้ อืม อืม อืมมาครับมาครับน้องจุ๊บไม่ไหวแล้วครับ น้องจุ๊บโมโหหิว ยองยองเลมยังเลมเหมือนเดิมครับ ยองเลมเรา เอายิ้มให้ท่านผู้ชมดูดิยองยองเลม อืมเห็นกล้องหน้าดู กุ้งคำใหญ่ๆ